และนี่ก็คือ Demon Slayer เซิร์ฟเวอร์ที่หนึ่งห้าเก้าสอง
สำหรับ อี พี นี้นะครับผมนะด้วยความที่อุปกรณ์ใหม่เข้ากิลมาถึง สอง ชิ้นด้วยกันนะครับผมนะ เราไม่รู้ว่าเราจะได้สักชิ้นหนึ่งไหมแล้วก็การสุ่มแต่ละด่านจะเป็นยังไงและ ไอดีเราจะพัฒนาอะไรต่อไปนะครับผมนะมาดูกันได้เลยครับที่ อี พี ที่สิบครับ อุปกรณ์ใหม่ สอง ชิ้น ก็นะครับผมนะก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ หนึ่งห้าเก้าสอง เราเดินทางมาถึง อี พี ที่ สิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ สำหรับ อี พี นี้ครับผมนะก็ไม่มีอะไรมากครับที่จะเล่าก็มีแค่อุปกรณ์แดงสองชิ้นตามที่เห็นเลยนะครับผม เอาล่ะเราไปทำ quest ภารกิจให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเทียงทำลายกันเลยครับผม Let's go และหลังจากที่เราทำภารกิจรายวันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเราก็มีตั๋วสุ่มอยู่ที่ สามสิบ ใบนะครับผมนะซึ่งอันนี้ผมเอาแค่ ยี่สิบเอ็ด ใบไปก่อนเราจะมี สิบ รอบนี้ทีหลังเนาะเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรครับใน สามสิบ ใบนี้ ตัดกลับมานะครับผมนะที่เช้าของอีกหนึ่งวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเวลา เจ็ดโมงนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเอง สำหรับในวันนี้ครับผมนะก็จะมีอุปกรณ์ใหม่มาถึงสองชิ้นด้วยกัน ซึ่งนั่นคือพิมพ์ดีดครับที่จะช่วยเพิ่มโล่ สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับ ช่วงเริ่มต้นของ turn ครับผมนะสำหรับอีกอันหนึ่งคือหน้าไม้ครับที่จะสามารถทำ damage ใส่ศัตรูเพิ่มเติมได้อีก อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวนของ เอ ที เค ของฝั่งเรานั่นเอง ซึ่งในจุดนี้ครับผมก็เลยเลือกที่ซื้อตัวของพิมพ์ดีดมาหนึ่งอันนะครับผมนะ แค่อันเดียวเลยนะครับผมเพราะเป็นอันใหม่เนาะอีกอย่างครับในกิลตอนนี้ก็เป็นเซอร์ X Server เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะบอกเลยว่าเราได้ที่หนึ่งยากแน่นอนนะครับผม เพราะมีแต่คนโหดๆทั้งนั้นเลย และสุดท้ายเราก็ได้มานะครับผมพิมพ์ดีดนะครับอันหนึ่งส่วนหน้าไม้ก็เป็นไม่พอครับ ไว้รอวันหลังนะครับผมนะที่จะเจอกันนะครับผม แล้วนะครับผมก็มาถึงสองชั่วโมงภายหลังนะครับผมนะเวลาเก้าโมงครับของเซิร์ฟเวอร์หนึ่งห้าเก้าเจ็ดในอีกวันหนึ่งนั่นเอง แต่วันนี้ครับก็จะเป็นการสรุปค่าพลังรวมนะครับผมนะค่าพลังรวมตอนนี้ผมอยู่อันดับที่สามนะครับผมนะในพลัง หกแสนสี่หมื่นห้าพัน กับอีก แปดสิบเจ็ด เค นั่นเอง ส่วนกิจกรรมซานิมิของเรานะครับผมก็มาถึงวันสุดท้ายแล้วนะครับผมนะก็จะได้ซื้อแค่ตัว แดงหนึ่งตัวแล้วก็ ตัวของ Elite Support นั่นเองหรือตัวดำอีกสองตัวนั่นเอง วงล้อก็มีประมาณนี้ครับสำหรับเหรียญโดยรวมแล้วก็ World Title ครับ ผมมาได้ถึงอันดับที่สิบเก้านะครับผมนะหรือ ชั้นที่สิบเก้าวันนี้ ส่วนดีดัมลิงก็คู่ก็ยังไม่มีอะไรนะครับในจุดนี้แล้วก็ Big Battle ครับเป็นกิจกรรมมาใหม่ที่ผมลืมบอกไปนะครับผมนะมิสซีก็มาถึงครึ่งทางแล้วครับผมนะอีกประมาณหลายวันเลยผมจะได้นะจุดจุดนี้แต่ไปเจอกันใหม่ครับผมนะ สำหรับตอนนี้ Day ที่สิบ ได้จบลงแล้วครับไว้เจอกันใหม่ครับ Day ที่สิบเอ็ดเจอกันนะผม